พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช สังฆาทิเศษ13สังฆาทิเศษ แปลว่า ความละเมิดมีสงฆ์ในกรรมเบื้องต้นและกรรมอันเหลือ อาบัติที่จำต้องปรารถนาสงฆ์ในขั้นตอนการพ้นจากอาบัติทั้งในเบื้องต้นและเบื้องปลาย อธิบายว่า เมื่อภิกษุล่วงละเมิดสิกขาบทที่เป็นสังฆาทิเศษแล้ว ต้องการจะพ้นจากอาบัตินี้ ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการออกจากอาบัตินี้ซึ่งเรียกว่าวุฏฐานวิธี ที่ท่านกำหนดไว้ตายตัวอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอน เริ่มจากการอยู่ปริวาสโดยมีสงฆ์เป็นผู้ให้ปริวาสให้มานัต และสงฆ์ต้องเป็นผู้ระงับอาบัติคือต้องให้อัพภาน อันเป็นการสุดท้าย ในประเทศไทยเรียกวิธีการอย่างนี้ว่าการอยู่กรรม ในเรื่องการอยู่กรรมนั้น สำเร็จได้ด้วยการทำของสงฆ์เท่านั้น โดยสงฆ์เป็นผู้ให้ปริวาส ชักเข้าหาอาบัติเดิมให้มานัตเรียกเข้าหมู่เพื่ออาบัตินั้น ไม่ใช่คณะ คือภิกษุสองสามรูปซึ่งเป็นคณะทำไม่ได้ ภิกษุรูปเดียวก็ทำไม่ได้ แม้ทำไปก็ไม่เป็นอันทำ เป็นการทำที่ไม่ถูกต้องไม่อาจให้การออกจากอาบัติสำเร็จผลได้ สังฆาทิเศษจัดเป็นครุกาบัติมีโทษหนักแต่เบากว่าปาราชิก ซึ่งผู้ละเมิดสามารถทำคืน คือทำตนให้หลุดพ้นจากอาบัติคืนความบริสุทธิ์ให้แก่ตนได้ โดยปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เรียกว่าอยู่กรรม เหมือนคนทำผิดได้รับตัดสินให้จำคุก ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินโดยไปอยู่ในเรือนจำ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเรือนจำตามกำหนด เมื่อพ้นโทษแล้วถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สามารถกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติได้อย่างอิสระ สังฆาทิเศษมี13สิกขาบทคือ สังฆาทิเศษ สิกขาบทที่1คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ปล่อยสุกะเป็นไปด้วยความจงใจเป็นสังฆาทิเศษ เว้นไว้แต่ฝัน เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนต้องสังฆาทิเศษ อธิบายความโดยย่อ คำว่าปล่อย คือการกระทำให้อสุจิเคลื่อนจากฐาน กล่าวคือทำให้พ้นจากอวัยวะเพศออกมา คำว่าสุกะ คือน้ำอสุจิท่านแสดงไว้ว่าได้แก่น้ำอสุจิสีต่างๆรวม10สีเช่นอสุจิสีเขียวอสุจิสีเหลืองเป็นต้น คำว่าเป็นไปด้วยความจงใจ คือรู้อยู่รู้ดีอยู่ตั้งใจฝ่าฝืนละเมิดปล่อยอสุจิออกมา คำว่าเว้นไว้แต่ฝัน คือยกเว้นความฝันได้แก่ฝันไปแล้วน้ำอสุจิเคลื่อนออกมา ภิกษุปล่อยน้ำอสุจิออกมาด้วยความจงใจ ด้วยความพยายาม เมื่อองค์กำเนิดใช้การได้ในเวลาแอ่นเอวในอากาศก็ตามในเวลาเกิดความกำหนัดก็ตามในเวลาปวดอุจจาระก็ตามในเวลาปวดปัสสาวะก็ตาม ในเวลาอวัยวะเพศต้องลมก็ตาม ในเวลาอวัยวะเพศถูกบุ้งขนก็ตาม ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกกรณี ภิกษุมีความจงใจ มีความพยายามโดยมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง อสุจิเคลื่อนออกมาต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วัตถุประสงค์ในการปล่อยอสุจินั้นท่านแสดงไว้10ประการคือ 1. เพื่อหายโรคคือมุ่งว่าจักเป็นคนไม่มีโรคหรือทำให้โรคหายได้ 2. เพื่อความสุขคือมุ่งให้เกิดความสบายกายสบายใจ 3. เพื่อเป็นยา คือมุ่งว่าจักเป็นยา ทำเป็นตัวยา 4. เพื่อเป็นทาน คือมุ่งว่าจักให้ทานแก่ผู้ที่ต้องการ 5. เพื่อเป็นบุญคือมุ่งว่าจักเป็นบุญ 6. เพื่อบูชายัญ คือมุ่งว่าจักบูชายัญ 7. เพื่อไปสวรรค์คือมุ่งว่าจักได้ขึ้นสวรรค์ 8. เพื่อเป็นพืชพันธุ์คือมุ่งว่าจักสืบสานสายพันธุ์ไว้ 9. เพื่อทดลอง คือมุ่งว่าอสุจิจะเป็นสีอะไร 10. เพื่อความสนุกคือมีความประสงค์จะเล่น ในวัตถุประสงค์เหล่านี้ เมื่ออสุจิเคลื่อนออกมา ด้วยวัตถุประสงค์แม้เพียงอย่างเดียวก็อาบัติสังฆาทิเศษ องค์แห่งอาบัติ 1. ภิกษุจงใจพยายามคือมีความกำหนัดและเจตนาให้อสุจิเคลื่อนจากฐาน แม้เพียงแค่แมลงวันกินอิ่ม เป็นอาบัติสังฆาทิเสส 2. ภิกษุจงใจ พยายามให้อสุจิเคลื่อนแต่ไม่เคลื่อนเป็นอาบัติถุลลัจจัย 3. สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะมีเจตนาธรรมจึงต้องอาบัติไม่มีเจตนาไม่ต้องอาบัติ 4. สิกขาบทนี้เป็นอานัตติกะ ทำด้วยตัวเองจึงต้องอาบัติใช้ให้คนอื่นทำคือสั่งให้คนอื่นทำให้อสุจิของเขาเคลื่อนไม่ต้องอาบัติแต่สั่งให้คนอื่นทำให้แก่ตนเองจนอสุจิเคลื่อนก็ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน คือมิให้ภิกษุปล่อยสติ ไม่ควบคุมอารมณ์ปรารถนา มิให้ทำไปตามอารมณ์ปรารถนาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยเมื่อองค์กำเนิดใช้การได้เพราะถูกกระตุ้นหรือถูกกระทบ หรือเพราะจิตเกิดอารมณ์ปรารถนาขึ้นแล้วจงใจพยายามให้อสุจิเคลื่อนออกมาโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง การที่ไม่มีการควบคุมสติเช่นนี้ จะกลายเป็นความเคยชินทำได้เป็นประจำหรือ ควบคุมไม่ได้ก็จะเกิดผลตามมามากมาย ด้วยเหตุนี้ เมื่อมีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นและชาวโลกตำหนิโพลธนา พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยจึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทห้ามและปรับโทษไว้ เหตุผลสำคัญในสิกขาบทข้อนี้คือ การแกล้งทำให้อสุจิเคลื่อนนั้น มีผลกระทบ ทั้งแก่ตนและสัตว์ดังนี้ 1. เพราะเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี 2. เพราะเป็นการบั่นทอนกำลัง 3. เพราะทำให้สัตว์ในน้ำอสุจิตาย 4. เพราะเป็นการกระทำซุกซนสัปดนอันภิกษุไม่ควรทำ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุผู้มีน้ำอสุจิเคลื่อนเพราะฝัน 2. ภิกษุผู้ไม่ประสงค์จะให้น้ำอสุจิเคลื่อนแต่เคลื่อนออกมาเองตามธรรมชาติ 3. ภิกษุผู้วิกลจริต 4. ภิกษุผู้มีจิตฟุ้งซ่าน 5. ภิกษุ ผู้กระสับกระส่ายเพราะเวทนา 6. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติคือผู้เป็นอาทิกัมมิกะ ได้แก่พระไสยสกะ วินีตวัตถุ วินีตวัตถุซึ่งเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล และทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติมีมากเรื่องโดยกันขอแสดงเป็นบางเรื่องเพื่อเป็นตัวอย่างดังนี้ ภิกษุรูปหนึ่งฝันไป อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติ เพราะไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ภิกษุรูปหนึ่งถ่ายปัสสาวะอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่เป็นอาบัติเพราะไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อน ภิกษุรูปหนึ่งนึกถึงกามารมณ์อยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าถ้าไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนภิกษุผู้ตรึกไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อนอยู่ ไปอาบน้ำอุ่น อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าเมื่อมีความประสงค์จะให้เคลื่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อนไปอาบน้ำอุ่นแต่อสุจิไม่เคลื่อนทรงตัดสินว่า เมื่อมีความประสงค์จะให้เคลื่อนแต่ไม่เคลื่อนไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุรูปหนึ่งเป็นแผลที่องค์กำเนิด เมื่อกำลังทายาอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อนเกาอัณฑะอยู่ อสุจิเคลื่อนทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินทาง อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งให้องค์กำเนิดเสียดสีขาอ่อนด้วยประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน อสุจิเคลื่อนดังตั้งใจ ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อนจึงบอกให้สามเณรช่วยจับองค์กำเนิดเมื่อสามเณรจับอสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่ง จับองค์กำเนิดของสามเณรเล่นอยู่ อสุจิของตนเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงใช้มือบีบองค์กำเนิดแต่อสุจิไม่เคลื่อนทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติถุลลัจจัย ภิกษุรูปหนึ่งกำลังดัดกายอยู่ อสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าเมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัด เพ่งดูองค์กำเนิดของมาตุคามอสุจิเคลื่อนออกมา ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสและตรัสว่า ภิกษุผู้มีความกำหนัดไม่ควรเพ่งดูองค์กำเนิดของมาตุคาม รูปใดเพ่งต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงใช้ไม้สีองค์กำเนิดอสุจิเคลื่อน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่งเดินลุยน้ำไป อสุจิเกิดเคลื่อนขึ้น ทรงตัดสินว่า เมื่อไม่มีความประสงค์จะให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงสอดองค์กำเนิดเข้าไปในทราย อสุจิเคลื่อน ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส ภิกษุรูปหนึ่งประสงค์จะให้อสุจิเคลื่อน จึงสีองค์กำเนิดบนที่นอน อสุจิเคลื่อนทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสส